จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซ่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้ช่องน้องซ่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอีของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองรอบทั้งรอบเช้าและก็รอบบ่ายแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซ่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้าของหุ้นนิเคอีที่เราให้ไป วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์เนาะจ้ะเนาะว่าทั้งสองรอบออกจะได้กลับไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะรอบเช้าก็ให้ไปฟันศูนย์วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ผลที่ออกมาบนออกแปดศูนย์สองล่างออกแปดสามจ้ะ เฮากับเขาบนน่าจะนอกเป็นตัวฟันวิ่งรูดศูนย์ก็ออกศูนย์สองเป็นจังได๋แน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮากับเขาบนกันไป กะเบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลรอบบ่ายว่าผลออกตัวใด จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลรอบบ่ายเฮาก็หายไปฟันสี่วิ่งรูดหากับสี่ผลที่ออกมาบนออกศูนย์สี่ศูนย์ล่างออกสองหนึ่งจ้ะเฮากับเขาบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดศูนย์ก็ออกสี่ศูนย์เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะกับเขาบนกันไป กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอีของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนาะจ๊ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอีของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายก็มาเบิ่งแนวทางของรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นหกกับเด่นเจ็ดไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจ้ะก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหก วิ่งรูดก็ให้เจ็ดกับหก ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่าย ก็ไปเบิ่งตัวเด่นเนาะจ้ะเฮาก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจ้ะก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสองรอบเทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า